ผู้ชายหลายคนมักจะมีไลฟ์สไตล์แบบลุยๆชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งท้าแดดตลอดทั้งวัน คงจะต้องเจอกับปัญหาผิวคล้ำเสียสะสมหรือริ้วรอยแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะในประเทศไทยที่มีแดดร้อนตลอดทั้งปีแบบนี้ โดยหนึ่งในไอเทมที่จะช่วยได้ก็คือครีมกันแดดผู้ชายอย่างไรก็ตามครีมกันแดดที่วางขายในปัจจุบันก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกซื้อ จึงอาจทำให้คนเกิดความสับสนได้ ไม่ต้องกังวลไปค่ะเพราะในวันนี้เราได้นำวิธีการเลือกครีมกันแดดสำหรับผู้ชายมาแชร์กัน พร้อมคำแนะนำและคำตอบสำหรับข้อสงสัยต่างๆจากเภสัชกรรวมถึง สิบ อันดับครีมกันแดดผู้ชายที่ได้รับความนิยมจากแบรนด์ดังทั้ง Cetaphil Plantnery Banana Boat Kiehl's La Roche-Posay มาฝากกันเพื่อช่วยให้หนุ่มๆสามารถเลือกครีมกันแดดที่เหมาะกับตัวเองได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือครีมกันแดดผู้ชาย Sun Cetaphil หากพูดถึงผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่เป็นมิตรกับคนผิวบอบบางแพ้ง่ายแล้วแล้วก็ Cetaphil นับเป็นหนึ่งในแบรนด์เหล่านั้นเลยค่ะสำหรับครีมกันแดดตัวนี้สามารถกันแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 เนื้อเจลบางเบาเป็นพิเศษสามารถเกลี่ยได้ง่ายซึมซับเร็วให้ความรู้สึกเบาสบายผิวอีกทั้งยังกันน้ำและเหงื่อใครที่เป็นสายกิจกรรมกลางแจ้งน่าจะถูกใจเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่ทำให้ครีมกันแดดตัวนี้โดดเด่นก็คือมีค่า พี เอช ที่ใกล้เคียงผิวหนังธรรมชาติไม่มีส่วนประกอบอย่างน้ำหอมและลาโนลินที่ทำให้เกิดสิวแถมผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญมาแล้วคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้อย่างสบายใจแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่สองคือครีมกันแดดผู้ชาย Tea Tree Chapter Anti-Acne Solution Plantnery คนที่กำลังมีปัญหาสิวและกังวลในเรื่องของสารตกค้างในครีมกันแดดไม่ควรพลาดครีมกันแดดสูตร Tea Tree Chapter Anti-Acne Solution จาก Plantnery ตัวนี้เลยค่ะเพราะได้ผสานคุณค่าส่วนผสมเข้มข้นจากใบ Tea Tree ที่ช่วยดูแลเรื่องปัญหาสิวได้อย่างดีเยี่ยมและนำไปทำเป็นรูปแบบครีมกันแดดที่ป้องกันแสงแดดได้ดีควบคุมความมันได้ยาวนานถึงแปดชั่วโมงอีกทั้งยังป้องกันการเกิดจุดด่างดำและฝ้าแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย นอกจากนี้ตัวครีมยังเป็นสูตร non-comedogenic จึงไม่ก่อให้เกิดการอุดตันเรียกได้ว่าใช้หนึ่งแต่ได้คุณค่าถึงสองในตัวเดียวเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือครีมกันแดดผู้ชาย Simply Protect Sport Banana Boat พูดถึงผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดแล้วละก็จะไม่พูดถึง Banana Boat ไปไม่ได้เลยค่ะโดยทางแบรนด์นั้นได้ออกมาหลากหลายสูตรแต่สูตรที่อยากแนะนำในวันนี้ก็คือตัว Simply Protect Sport สำหรับคนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยเฉพาะเพราะมีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 จึงสามารถกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังกันน้ำและเหงื่อได้ดีเยี่ยมแต่จุดที่เป็นจุดเด่นเลยคือทางแบรนด์ได้ลดส่วนผสมสารเคมีลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่มีออกซิเบนโซน พาราเบน น้ำมันและน้ำหอมคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้อย่างมั่นใจแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ครีมกันแดดผู้ชาย Ultra Light Daily ยู วี Defense Kiehl's สำหรับผลิตภัณฑ์จาก Kiehl's หลายๆ ตัวนั้นก็มีความโดดเด่นมากๆเช่นเดียวกับครีมกันแดดสูตร Ultra Light Daily ยู วี Defense ตัวนี้เหมาะสำหรับหนุ่มผิวมันที่มีรูขุมขนกว้าง เพราะช่วยป้องกันผิวจากมลภาวะอย่างฝุ่นละอองและแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 พร้อมกรองรังสีต่างๆที่จะเข้ามาทำลายผิวนอกจากนี้ยังปรับให้รูขุมขนกระชับมากขึ้นลดความหมองคล้ำจากการโดดแดดทำร้าย ทั้งยังมีวิตามินอีให้ความชุ่มชื้นคืนสู่ผิวอีกด้วย เนื้อครีมมีความบางเบาซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ไวไม่ผสมน้ำหอมที่อาจก่อให้เกิดการแพ้และอุดตัน สามารถใช้ได้ทั้งผิวธรรมดาและผิวมันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ Anthelios Invisible Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  แอล เอ Roche-Posay ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์สกินแคร์ของ แอล เอ Roche-Posay นั้นน่าสนใจมากๆรวมถึงครีมกันแดดสูตรนี้เช่นกัน ด้วยคุณสมบัติที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการป้องกันผิวจากแสงแดดและรังสีอินฟราเรดแล้ว ยังสามารถกันน้ำกันเหงื่อกันทรายและกันมลภาวะได้ด้วยนอกจากนี้ตัวครีมมีส่วนช่วยบำรุงผิวไม่ให้เกิดริ้วรอยโดยเฉพาะใครที่มีผิวบอบบางเป็นสิวง่ายก็สบายใจได้เลย เพราะเป็นครีมเนื้อฟลูอิดบางเบา ไม่อุดตันจึงไม่ก่อให้เกิดสิวแน่นอนว่าปราศจากส่วนประกอบของน้ำหอมและพาราเบน จึงอ่อนโยนและสามารถใช้ได้แม้กับผิวรอบดวงตาค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือครีมกันแดดผู้ชาย ยู วี Defense Biotherm นับเป็นครีมกันแดดผู้ชายอีกหนึ่งตัวที่กำลังได้รับความนิยมไม่น้อยกับแบรนด์ดังเรื่องน้ำตบของ Biotherm ที่ออกไลน์ Biotherm Homme สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะและทางแบรนด์ก็มีครีมกันแดดสูตร ยู วี Defense ตัวนี้ที่เป็นเนื้อครีมสูตรบางเบาไม่เหนียวเนื้อหนาเกลี่ยลงบนผิวได้ง่ายไม่เป็นคราบช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและลดเลือนจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีพร้อมทั้งมีประสิทธิภาพในการกันแดดด้วยสารกรองแสงแดด Mexoryl เอส เอ็กซ์ และ เอ็กซ์ แอล ที่สามารถปกป้องผิวของคุณจากรังสี ยู วี นอกจากนี้ยังช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะและมีสารที่ช่วยดีท็อกผิวให้ผิวแข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ครีมกันแดดผู้ชาย ยู วี Aqua Rich Biore อีกหนึ่งแบรนด์ดังส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นกับแบรนด์ Biore โดยครีมกันแดดสูตร ยู วี Aqua Rich ตัวนี้ค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆในหมู่ผู้ใช้ครีมกันแดดเลยทีเดียวค่ะ ตัวครีมเป็นแบบเนื้อเจลน้ำบางเบาเป็นพิเศษกันแดดด้วยนวัตกรรม ยู วี Aqua Jelly Capsule ปกป้องรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้อย่างยาวนานพร้อมผสานคุณค่าจาก Hyaluronic Acid Royal Jelly Extract และ Betaine Glycol ช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นตลอดวันตัวครีมกันแดดไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน คนเป็นสิวก็ใช้ได้แต่ไม่แนะนำให้ใช้กับผู้ที่แพ้แอลกอฮอล์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ครีมกันแดดผู้ชาย White Oil Clear Serum Nivea Men หนุ่มผิวมันห้ามพลาดเด็ดขาดกับผลิตภัณฑ์จาก Nivea Men สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับควบคุมความมันได้ยาวนานสูงสุด สิบสอง ชั่วโมง ด้วยเทคโนโลยี micro powder ทั้งยังช่วยลดความมันตามรูขุมขน จึงสามารถยับยั้งการเกิดสิวอุดตันได้ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากชะเอมเทศช่วยให้ผิวกระจ่างใสดูมีออร่าพร้อมลดเลือนความหมองคล้ำจากมลภาวะหรือแสงแดดและจุดด่างดำจากรอยสิว ปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอพร้อมทั้งเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเปล่งปลั่งมีชีวิตชีวายิ่งขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ครีมกันแดดผู้ชาย Men Total Fairness Serum Vaseline หนุ่มๆคนไหนที่ประสบปัญหาผิวคล้ำเสียสะสมจากการโดนแดดเผาระหว่างทำกิจกรรมกลางแจ้ง เราขอแนะนำครีมกันแดดจากวาสไลน์สูตรนี้เลยค่ะ เพราะมีคุณสมบัติในการปกป้องและบำรุงผิวไปในตัวด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกที่ช่วยป้องกันรังสี ยู วี ได้ถึง เก้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื้อครีมมีมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว สัมผัสบางเบา ซึมซับได้เร็วไม่เหนียวเนื้อหนะทั้งยังช่วยลดความมันบนใบหน้าทำให้รูขุมขนดูเล็กลงพร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆฉบับวาสไลน์นอกจากนี้ก็มีแบบซองขายตามร้านสะดวกซื้อด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ครีมกันแดดผู้ชาย Power White Garnier Men ครีมกันแดดจาก Garnier Men ตัวนี้เป็นแบบเนื้อเซรั่มเข้มข้นที่ผลิตมาเพื่อผิวผู้ชายโดยเฉพาะ มีส่วนผสมของสาร antioxidant ทำหน้าที่ปกป้องผิวจากมลภาวะและแสงแดดได้มากถึง สามสิบ เท่าปรับผิวคล้ำเสียที่ฝังลึกให้กระจ่างใสขึ้นสามระดับพร้อมทั้งช่วยลดจุดด่างดำปรับให้สีผิวดูสม่ำเสมอเพราะอุดมไปด้วยสาร เอ เอช เอ วิตามินซีและวิตามิน บี สาม ช่วยป้องกันแดดไม่ให้เข้าทำร้ายลึกถึงเซลล์ผิวด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ เรียกได้ว่าผิวไม่เสียแถมยังขาวสว่างขึ้นอีกด้วย แต่ตัวครีมมีส่วนผสมของน้ำหอมและแอลกอฮอล์ ใครที่ผิวแพ้ง่ายควรหลีกเลี่ยงค่ะคุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด